เธอเป็นคนฆ่าเขา เธอเอาผ้าเช็ดหน้าไปเช็ดเลือดตรงนั้น แล้วเธอก็เอาผ้านั่นไปเช็ดแผลของกยองซู
เลือดเขามันติดเชื้อนะ เขาเป็นซอมบี้ไม่ใช่เหรอ นัมราพอได้แล้วนะ
เรื่องจริงค่ะ นายยอนเป็นคนฆ่ากยองซู ยอมรับไหมล่ะ
เธอทำแบบนั้นได้ยังไงนะเธอจะฆ่าหมอนั่นทำไม เธอ มันฆาตกร
ด้วยความที่ All of Us Are Dead เป็นซีรีส์จาก Netflix ที่สร้างมาจากเว็บตูนอันโด่งดัง เรื่อง Now at Our School แน่นอนว่าเมื่อเปลี่ยนจากการ์ตูนมาเป็นคนแสดง ย่อมต้องมีความแตกต่างในด้านตัวละคร เนื้อเรื่องและรายละเอียดต่างๆ มากมาย ซึ่งผมก็ได้เคยทำคลิปเปรียบเทียบเนื้อเรื่องของทั้งสองเอาไว้แล้ว โอเค นอกจากเนื้อเรื่องบางส่วนที่ต่างกันแล้ว หลายคนก็คอมเมนต์มาว่าแล้วตัวละครในเว็บตูนล่ะ เหมือนเป๊ะกับในซีรีส์เลยเหรอคำตอบคือไม่ครับผม หลายตัวละครต่างก็มีบุคลิก และความสัมพันธ์ที่ต่างจากในซีรีส์ งั้นวันนี้นะครับผมจะมาบอกว่า ตัวละครหลักใน All of Us Are Dead ในเว็บตูนและในซีรีส์แตกต่างกันยังไง part 1อีซูฮยอกในซีรีส์นะครับเรารู้จักเขาในนามหนุ่มหล่อสุดเท่ผู้เป็นนักกีฬา มีอัธยาศัยดี และเป็นขวัญใจของสาวๆหลายคน ด้วยความที่เขาเคยเป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งบูลลี่ เลยทำให้เขามีทักษะการต่อสู้ที่ไม่ธรรมดา บวกกับในระหว่างการเอาตัวรอดจากซอมบี้ เขายังได้สาวสุดน่ารักอย่างคุณนัมรามาเป็นแฟน บอกเลยว่าเป็นใครก็อิจฉา แต่ในเว็บตูนนะครับเขาก็ โอเค ถึงแม้ในเว็บตูนนะครับ เขาอาจจะไม่ได้มีหน้าตาและบุคลิกที่เหมือนกับในซีรีส์มากนัก แต่สิ่งที่ยังคงเดิมคือ การเป็นคนที่กล้าหาญและอยู่เคียงข้างคุณนัมราในสถานการณ์เอาตัวรอด โดยในช่วงแรกที่ซอมบี้โจมตี ในซีรีส์นะครับ เขาก็ช่วยคุณนัมรา แล้วรีบพาเธอปีนบันไดขึ้นมาเจอเพื่อนๆแต่ในเว็บตูนซูฮยอกไม่ได้แอบเดินตามคุณนัมราเลย และเขานะครับก็ไปแอบซอมบี้อยู่ที่ห้องคัดลายมือ พอผ่านไปสักพักเขาก็บังเอิญไปเจอคุณนัมราและกลุ่มเด็กๆซูฮยอกเลยขอเธอเข้ากลุ่มในที่สุด ในซีรีส์ซูฮยอกเคยเป็นหนึ่งในสมาชิกของแก๊งบูลลี่ เลยทำให้เขานะครับรู้จักยุนกวีนำหนึ่งในตัวร้ายหลักของเรื่อง แต่ในเว็บตูนซูฮยอกไม่เคยรู้จักกวีนำมาก่อน และทั้งสองก็ไม่ได้เคยสู้กันเลย ซึ่งครั้งแรกที่ซูฮยอกเจอกวีนำคือตอนที่กวีนำปีนตึก เพื่อขึ้นมาบนดาดฟ้าและโจมตีเด็กๆครับผม
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรได้ไง
ต้องไม่เป็นไรสิ ถ้าเป็นแบบนี้อีกที เธอกัดฉันได้เลยนะ
และที่พีคที่สุดในเว็บตูนเขาโดนคุณนัมรากัดด้วย ซึ่งมันก็มาจากการที่เขาสัญญาว่าจะปกป้องเธอ แม้ว่าเธอจะเป็นเซลบี้ ถ้าเป็นในซีรีส์นะครับ ด้วยความที่คุณนัมรารักซูฮยอกมากๆ เธอเลยเลือกที่จะกัดตัวเองแทนเพื่อไม่ให้เขาติดเชื้อ แต่กลับกันในเว็บตูน ทั้งสองไม่ได้รักกันและเป็นเพียงแค่คู่หูเท่านั้น ด้วยความที่คุณนัมราเป็นเซลบี้ และสภาพแวดล้อมดันมีแต่เลือดเธอห้ามใจไม่ไหวเลยเผลอกัดซูฮยอกเข้าไป แต่โชคดีที่เซลบี้ในเว็บตูนไม่สามารถแพร่เชื้อได้ เลยทำให้ซูฮยอกไม่เป็นอะไรนั่นเอง พี่สาวสุดสวยจ้างฮาลี ในซีรีส์นะครับเรารู้จักเธอในนามรุ่นพี่ม.6 ที่เป็นนักธนู โดยมีรุ่นน้องอย่างมินแจตามมาด้วย หลังจากที่ซอมบี้บุกโรงเรียน และต่อมาเราก็ได้รู้ว่าพี่สาวที่อูจินพูดถึงก็คือเธอ แต่ในเว็บตูนนะครับบอกเลยว่าต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในตอนที่ซอมบี้บุกฮาลีไม่ได้เดินทางไปแข่งธนูแต่อย่างใด เธอก็อยู่ที่โรงเรียนเหมือนกับเด็กคนอื่นนี่แหละ และฮาลีก็ไม่ได้มีน้องชายด้วยแต่เธอมีพี่ชายนั่นก็คือมินแจนั่นเอง ด้วยความที่ในซีรีส์นะครับผู้กำกับตัดสินใจลดสถานะของทั้งสองลง เลยทำให้มินแจกลายเป็นเพียงรุ่นน้องเท่านั้น แต่บอกเลยว่าในเว็บตูน มินแจเป็นพี่ชายของฮาลีที่เท่มากๆ แค่ดูทรงผมก็รู้ละ เขาได้รับขนานนามว่าเป็นอัจฉริยะด้านการยิงธนู และสาเหตุที่ฮาลีเรียนวิชายิงธนูก็เพราะเขาด้วย โดยหลังจากที่ทั้งคู่หนีซอมบี้และวางแผนจะไปเอาคันธนูที่ห้องครูใหญ่ พวกเขาดันไปเจอกวีนำที่อยู่ในห้องนั้น ฮาลีและกวีนำทะเลาะกัน เลยทำให้กวีนำตั้งใจยิงปืนไปที่เธอ ทำให้มินแจนะครับต้องกระโดดรับกระสุนนั้นแทน โชคดีที่มินแจแค่ได้รับบาดเจ็บ แต่สุดท้ายเขาก็ตายในเวลาต่อมาขณะที่พยายามช่วยฮาลีจากซอมบี้ครับผม คุณหนูอนโจ นางเอกสุดคิ้วของพวกเรา เรารู้จักเธอในฐานะเด็กสาวตัวเล็กที่อารมณ์ดี และมีทักษะการเอาตัวรอดเฉพาะด้านจากพ่อของเธอ ซึ่งอนโจก็ต้องพบกับความเศร้าหลังจากการตายของพ่อ และคนรักอย่างชองซาน แต่เธอก็สามารถทำใจและก้าวผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ โดยในต้นฉบับเว็บตูนนะครับ ตัวละครของอนโจจะเป็นคนที่สงบ และใจเย็นมากกว่าในซีรีส์มากๆเธอถูกเล่าในมุมที่เป็นเด็กที่รู้จักโต และมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเด็กคนอื่น ซึ่งในสถานการณ์ซอมบี้ เธอก็สามารถช่วยเพื่อนๆได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับครูที่ติดเชื้อ หรือการทำ CPR ให้ชองซานเมื่อเขาหมดสตินั่นเอง และในตอนจบของเว็บตูนก็ได้มีการเล่าว่าความจริงแล้วคนที่เขียนเรื่องราวของ Now at Our School ก็คืออนโจนี่แหละ โดยเธอได้ทำการนำสมุดบันทึกของจุนยอง ที่บันทึกเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียนช่วงวิกฤตซอมบี้ บวกกับเหตุการณ์ในมุมของเธอ มาตีพิมพ์เป็นหนังสือเพื่อให้ทุกคนได้รู้ นี่เลยเป็นสาเหตุที่ในเรื่องนี้อนโจจะเป็นตัวละครหลัก เพราะเรื่องราวส่วนใหญ่ถูกเล่าออกมาจากมุมของเธอนั่นเอง อีนายอน เธอได้รับขนานนามว่าเป็นวายร้ายอีกคนรองจากยุนกวีนำด้วยความที่นายอนถูกเลี้ยงมาแบบคุณหนู บวกกับการที่ชอบดูถูกและว่าคนอื่น สิ่งนี้เลยทำให้เธอไม่มีเพื่อนคบ ซึ่งในเว็บตูนนะครับ เธอก็มีวีรกรรมแบบนี้เช่นกัน ด้วยความที่นายอนไม่ชอบกยองซู เธอเลยตัดสินใจวางแผนที่จะทำให้เขากลายเป็นซอมบี้ ซึ่งในซีรีส์นะครับเราก็รู้กันอยู่ว่าเธอเอาผ้าเช็ดหน้าที่เปื้อนเลือดไปเช็ดแผลกยองซูเลยทำให้เขาติดเชื้อ แต่ในเว็บตูนกยองซูไม่ได้มีแผลที่มือ แต่เป็นบริเวณแถวใบหู ซึ่งแผลมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก เธอเลยใช้พลาสเตอร์ที่มีเลือดซอมบี้ปิดแผลกยองซูแทน สิ่งนี้เลยทำให้เขาติดเชื้อในที่สุด ถึงแม้ในซีรีส์นายอนจะเป็นคนตัดสินใจเดินออกจากห้องไปเอง แต่ในเว็บตูนนะครับ เธอกลับถูกเพื่อนๆทิ้งให้อยู่คนเดียวในห้องออกอากาศ ซึ่งเธอก็ยอมเพื่อชดใช้กับสิ่งที่เธอทำลงไป บอกเลยว่าแอบน่าสงสารนะเนี่ย
ไปเถอะนะ
เธอเป็นคนฆ่าฉัน
ด้วยความที่เรื่องนี้นะครับมีตัวละครบวกกับรายละเอียดที่เยอะมากๆ ผมเลยจะแบ่งเอาไว้เป็น2 part นะครับผม ซึ่งใน part หน้าเราจะกลับมาต่อกับเรื่องราวความแตกต่างของตัวละครหลักที่เหลือนะครับรอติดตามได้เลย โอเค และนี่นะครับก็จะเป็นการคาดเดาของผม ใครคิดเห็นยังไงหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Love like, love like, love like you and I. It's a kind of healing. Love like, love like, love like you and I. Can you feel that it's real when I hold you in my arms? Love like.